เจอกันอีกแล้วกับอิหยังวะ รีแอค วันนี้เราก็จะมา react trailer ของต้นหนชลธีซึ่งเพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆ วันนี้ก็คือวันที่อะไรวะ วันที่อะไรวะ เออช่างมันเพิ่งปล่อยเลยเมื่อ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงที่แล้ว ก็อ่ะปล่อยแล้วก็ต้องมาถ่ายคลิปนะว่าเขาปล่อย trailer พูดง่ายๆเป็น teaser ในในเนื้อหาที่แบบเจาะลึกเข้าไปอีก ก็คือเขาจะเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้ เออ ซึ่ง teaser แรกอะก็ อืมกรี๊ดกร๊าดกันไปแล้วรอบหนึ่ง เรามาดู trailer ที่เขาปล่อยมา แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอิหยังวะเนาะ เดี๋ยวเรามา React แล้วก็ Recap ไปด้วยกันเลย แต่ก่อนอื่นขอชี้แจงนิดนึง อ่ะ ซีรีส์ต้นหนชลธีเนาะ React ครั้งนี้จะไปโผล่ที่ช่องสำรองก็คืออิหยังวะเวอร์ชันสอง อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเนาะ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ทุกคนเราไปดูกันเลยว่าเขาจะปล่อยไม้เด็ดไม้ดีไม้อืมยังไงนะคะ ไปไปกันเลย
คนนี้ชื่อต้นหน
คนนี้ชื่อชลธี
ผมต้นหน
ผมชลธี
อืม มีความสลับที่ เอาละสลับที่ยังนะ
เนี่ยชลธีน้องข้างบ้านที่กูเคยเล่าให้ฟังบ่อย
เขาตาย
ทำไมมันมีแต่ผู้ชายมาขอวาร์ปวะ พวกนี้มันเป็นอะไรมากกว่าวะ น้องกูเป็นผู้ชาย ตาโคตรถั่ว
ใครกันแน่ อุ้ย
มึงบอกกูมา แล้วมึงก็ชอบไอ้ต้นด้วยใช่ไหม อ่ายอมรับยอมรับผมชอบไอ้ต้น
อุ้ยดูท่าดิดูท่าดิ
ชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว
ไอ้ต้น มึงมีใจให้น้องเขามึงก็บอกกูมา
มีใจเหี้ยอะไรไอ้ชวนมาน้องกู
ฮะพวกพี่ให้ผมแกล้งจีบชน เพื่อทำให้พี่ต้นหึง
อา
แรงมาก
กัดเข้าไปทั้งฟองเลย น้ำไข่จะได้แตก
โอ้ยน้ำไข่
แก้มมือนี่นุ่มเหมือนผู้หญิงจริงด้วย ถ้าเป็นสาวๆนะขอหอมแก้มหน่อยชน
อุ้ยร้ายนะ ร้ายนะ ปล่อย teaser ขนาดนี้นี่
เลิกอ้างพี่อ้างน้องสักทีเถอะ
เขาหึงเขาแหละ
ไม่มีวัน
เอ้ยเอ้ย
ชนละทีเป็นเป็นน้องพี่เหรอ
โอ้กระสบาย
หรือว่ามึงจะให้มันเป็นเมียกู มึงถึงจะเลิกยุ่งอ่ะ
หรือว่าถ้าเกิดมึงไม่ชอบชุดเนี้ยกูแก้ผ้ารอก็ได้ เอาไหม
เอ้ย
ห่อหมก
เอ้ยพี่
แม่ไม่ได้มอง
รู้ไว้นะ ว่าพี่อ่ะเป็นแฟนต้น
อืมอย่างนี้แบบค่ะ
แล้วจะมีเงาได้นะครับ
การที่ชนเนี่ยบอกความในใจกับพี่ต้นเขาเนี่ย มันไม่ผิดนะลูก
อ่ะต้น นี่มันคืออะไรอ่ะ เอาให้ชนกลับไป อย่าให้มาเจอไอ้ต้นอีก
ใจของกูจะไม่ไปไหน จะอยู่กับสายน้ำที่ชื่อชลธีตลอดไป
ครบรสมาก
แล้วบ้านเก่ามึงอยู่ไหนวะ
นู่นอะหลังข้างๆเนี่ย
รั้วติดกันกับบ้านไอชนเลยอะนะ
ประตูหลังบ้านเชื่อมกันด้วย
ประตูหลัง บ้าน
ไม่มีวันไหนไม่รัก ไม่ใช่คิดถึงแค่วันที่เหงา
อืม
หายใจเข้าเป็นเธอเบาๆโลกใบสีเทา
โอ้ย
ของฉันยังมี
จบแล้ว อ่ะ ถ้าให้พูดนะคะ ก็คือว่า ชลธีเนี่ย แอบชอบต้นหนพี่ชายข้างบ้านตั้งแต่ตัวน้อยๆเดียว แล้วแบบว่าได้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน ตัวเนื้อหาก็อาจจะไม่ลงลึกอะไรมากเนาะ เพราะว่าไม่อยากสปอยนะคะ ใครได้อ่านนิยายแล้วก็ อืม มันก็มีแหละนิดๆหน่อยๆเนาะ ให้ไปหาอ่านดู ก็ อืม มันดีจริงๆ มันฟินมาก แล้วแบบ แก ความหึงของป๊อตอะ ของต้นหนอะ บอกปากว่าบอกเป็นพี่น้องนะ แต่การกระทำส่วนทางมาก แกในซีรีส์อะเป็นอะไรที่แบบ อะไรอ่ะ ทำไมบอกว่าน้องทำไมต้องหึงหึงหวงอะไรขนาดนี้ เออ ไอเพื่อนสองคนนั่นก็ใช่ย่อยนะจ๊ะ ทดสอบเพื่อนตัวเองเนี่ย แล้วด้วยความที่แบบข้าวตังเนาะ น่ารักอ่ะ จริตจักร้านได้มาก แล้วไปเต้นอะไรบนเวทีอ่ะ น้องเน่งน้อง กระต่ายกับเต่าดุกดิกดุกดิก ตลกมาก เออ แล้วแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว พูดเลยกันว่า มันจะเริ่มวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนเนาะ สามทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็ย้อนหลังทาง อ่า เอ เอส Play นะคะ ใครที่อยากติดตามนะคะ อย่าลืม ติดแฮชแท็กต้นหนชลธี อ่า ใครที่แบบทวิตเรื่องนี้เนาะ ก็อยากให้ติดแฮชแท็กต้นหนชลธีนะจ๊ะ แล้วก็ติดตามผลงาน ตอนนี้เขากำลังแบบมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักออกมาแล้ว อ่ะ จี เอ็ม เอ็ม เริ่มขายของแล้วนะจ๊ะ เริ่มทำการตลาดแล้วนะจ๊ะ ตกได้ตั้งแต่ทีเซอร์แรกจนทีเซอร์นี้ ไม่ต้องพูดเยอะค่ะ ไปดู อ่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องอิหยังวะด้วยเนาะ อ่ะ แล้วก็แจ้งอีกครั้งหนึ่ง ตัวซีรีส์เรื่องนี้จะ react ใน อ่า ช่อง Channel สำรองก็คืออิหยังวะเวอร์ชันสองนะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลงคู่กันเลยทั้งสองอันถ้าลงได้เนาะ ก็จะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้ด้วย ใครที่ไปกดติดตามแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า